บริษัท พี เอ็น ซี Plus จำกัด และโรงพยาบาลพานาซี จัดงานเสวนาทางวิชาการเปิดเผยข้อมูลสำคัญทางการแพทย์ เพื่อรับมือกับโรคที่จะมากับหลอดเลือด ทั้งโรคหลอดเลือดหัวใจและโรคหลอดเลือดสมอง ที่ถึงแม้จะทำการผ่าตัด แต่ก็ช่วยได้แค่ป้องกันไม่ให้เป็นเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นจึงเน้นไปที่การป้องกันมากกว่าการรักษา ซึ่งหากมีการป้องกันที่ดีจะสามารถช่วยลดความเสี่ยงในการต้องผ่าตัดได้เป็นอย่างมาก
เนื่องจากว่าเราใช้ Plaque X มาค่อนข้างเยอะ ซึ่ง Plaque X เนี่ยเราเราเชื่อว่าเอ่อ มันสามารถจะลดการสะสมเรื่องของ plaque หรือว่าไขมันสะสมที่หลอดเลือดได้นะฮะเราก็คิดว่าปรึกษากับทางเภสัชว่าเราควรจะมียาตัวนี้เสริมกับยาอื่นด้วยในการรักษาเรื่องของหลอดป้องกันเรื่องของหลอดเลือด
สุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องของการดูแลเกี่ยวกับปัญหาของโรคหลอดเลือดหัวใจก็ยังต้องได้รับคำปรึกษาจากแพทย์แล้วก็เภสัชกรรวมถึงผู้เชี่ยวชาญนะคะ ดังนั้นในกระบวนการที่เราต้องการที่จะดูแลแบบครบวงจรก็สามารถรับคำปรึกษาจากแพทย์เพิ่มเติมโดยเฉพาะแพทย์เจ้าของไข้ได้นะคะ แล้วก็ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญรวมถึงเภสัชกรได้ค่ะในเรื่องของการเริ่มที่จะสตาร์ททานอาหารเสริมนะคะ ค่ะ
ในงานเสวนาวิชาการครั้งนี้ได้ความรู้ที่หลากหลาย เกี่ยวกับการป้องกันการเกิดโรคและการดูแลรักษาโรคที่เกี่ยวกับการอุดตัวของเส้นเลือด ซึ่งเป็นต้นเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดโรคร้ายแรงตามมา ทำให้มีความจำเป็นเร่งด่วนในการหาทางป้องกันการเกิดโรคที่เกี่ยวกับการอุดตันของเส้นเลือด ที่เป็นต้นเหตุสำคัญของการเกิดโรคร้ายแรงเหล่านี้ รวมถึงการดูแลรักษาโรคนี้ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด